They try to make me go to rehab, but I said no, no, no.
ท่อนนี้ของเพลง Rehab ไม่ได้เป็นแค่ฮุกติดหู แต่มันคือคำสารภาพของผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ที่ในความจริงแล้วกำลังร้องขอความช่วยเหลือจากโลก ทั้งที่ทุกคนคิดว่า เธอกำลังเท่ กวน และขบฏใส่ทุกอย่างเท่านั้น โลกหลงรักเสียงร้องของเธอ แต่โลกไม่เคยเข้าใจความเศร้าของเธอ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ยิ่งร้องเพลงได้ลึกซึ้งกินใจเท่าไหร่ ชีวิตของเธอก็ยิ่งดิ่งลึกสู่ความมืดมิดและความเจ็บปวดมากเท่านั้น เธอคือเอมี่ ไวน์เฮาส์และนี่คือเรื่องของเสียงร้องสุดลึกซึ้งของผู้หญิงที่เศร้าที่สุด วันที่ สิบสี่ กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ณ ย่านเซาท์เกต ลอนดอน เอมี่ เจด ไวน์เฮาส์ได้ถือกำเนิดในครอบครัวยิวที่มีดนตรีคือส่วนหนึ่งของชีวิต พ่อของเธอ มิช ไวน์เฮาส์เป็นคนขับแท็กซี่ผู้หลงใหลในเสียงเพลงของแฟรงค์ซินาทรา และมักจะร้องเพลงแจ๊สกล่อมเธอเสมอ ส่วนคุณย่าของเธอหรือซินเทีย ไวน์เฮาส์ก็เคยเป็นนักร้องแจ๊สมาก่อน เรียกได้ว่าเอมี่ซึมซับดนตรีโซลและแจ๊สเข้าสู่จิตวิญญาณตั้งแต่ยังจำความไม่ได้ด้วยซ้ำ ซินเทียยังเป็นคนผลักดันให้เอมี่เอาจริงกับการเรียนด้านการแสดงและดนตรี เพราะเธอเห็นตั้งแต่เด็กว่า เสียงของหลานคนนี้ไม่ธรรมดาเลย แต่เมื่อเธออายุ เก้า ปี พ่อของเธอมีชู้ ส่วนแม่ก็ทำได้เพียงแค่เงียบ เอมี่ที่เห็นทุกอย่าง และมันทำให้เธอเริ่มกลายเป็นคนคิดมาก ขาดความมั่นคงทางอารมณ์ กลายเป็นเด็กสาวที่แรงและชัดเจนขึ้น บาดแผลจากการถูกทิ้งครั้งนั้น กลายเป็นธีมสำคัญที่วนเวียนอยู่ในเพลงของเอมี่แทบทุกยุค ความรักที่ไม่มั่นคง การกลัวว่าวันหนึ่งคนที่รักจะเดินจากไปเหมือนพ่อ และการเลือกทำตัวแรงก่อน เหมือนเป็นเกราะป้องกันตัวเองจากการโดนทำร้ายซ้ำ พรสวรรค์ของเธอเปรียบเสมือนเปลวไฟที่ซ่อนไม่ได้ เมื่ออายุ สิบ ขวบ เธอและเพื่อนสนิทจูเลียตแอชบี้ได้ก่อตั้งวงแรปดูโอในนาม Sweet and Sour เอมี่คือ Sour หรือใหญ่เปรี้ยว สะท้อนตัวตนขบฏของเธอได้เป็นอย่างดี พออายุ สิบหก เพื่อนสนิทอีกคนของเธอคือไทเลอร์ เจมส์ได้แอบส่ง demo tape ของเธอไปให้ค่ายเพลง และนั่นคือจุดเริ่มต้น เสียงของเธอมันคือเสียงของหญิงสาวที่ผ่านโลกมาโชกโชน ทั้งที่เธอยังเป็นเพียงวัยรุ่นเท่านั้น
But just when I needed to die, are you yeah?
ปี สองพันสาม โลกได้รู้จักชื่อเอมี่ ไวน์เฮาส์อย่างเป็นทางการ ผ่านอัลบั้มเดบิวต์ แฟรงค์ที่เธอตั้งชื่อเพื่อเคารพไอดอลของพ่ออย่างแฟรงค์ซินาตรา อัลบั้มนี้คือการประกาศตัวตนที่ชัดเจน มันคือส่วนผสมที่ลงตัวอย่างน่าทึ่ง ระหว่างแจ๊ส โซล และฮิปฮอปในยุคที่ดนตรีป๊อปครองเมือง เอมี่ในยุคนี้ยังดูสดใส มีน้ำมีนวล แต่แววตาขบถคู่นั้น มันพร้อมที่จะลุกเป็นไฟเสมอ และเมื่อไฟดวงนั้นได้เชื้อเพลิงที่เหมาะสม ชีวิตของเธอก็เริ่มมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ไม่มีวันย้อนกลับ และแล้วไฟดวงนั้นก็ถูกจุดขึ้นในปี สองพันห้า ที่ผับแห่งหนึ่งในลอนดอน เอมี่ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เบลก ฟิลเดอร์ ซาวิล เขาเป็นเด็กหนุ่มชนชั้นแรงงานจากย่านนอตติงแฮม โตมากับครอบครัวที่แตกแยก ความรุนแรงในบ้าน และโลกใต้ดินของปาร์ตี้ยา เบลกเคยทำงานเป็นผู้ช่วยกองถ่าย แต่ชีวิตนอกจอนั้นเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความหุนหัน และความเจ็บปวดที่ถูกกลบด้วยแอลกอฮอล์และยาเสพติด เขาไม่ใช่เจ้าชายในเทพนิยาย เขาคือพายุ และเอมี่คือไม้ขีดไฟที่รอการลุกไหม้ เมื่อทั้งคู่สบตา มันไม่ใช่ความรักช้าๆแบบโรแมนติก แต่มันคือการชนกันของแผลในใจสองบาดแผล และเมื่อทั้งคู่รักกัน พวกเขารักกันแบบอะไรก็หยุดไว้ไม่ได้ ขณะนั้น เอมี่ดื่มหนักและสูบกัญชาอยู่แล้ว แต่เมื่อมีเบลก เธอเริ่มเข้าสู่วงจรของยาเสพติดอีกหลายชนิด เบลกเคยออกมายอมรับภายหลังว่า เขาเป็นคนแนะนำให้เธอรู้จักเฮโรอีนจริง และไม่ใช่แค่เฮโรอีน แต่ยังรวมถึงแคร็กโคเคนด้วย ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นหนึ่งในตัวการหลักที่ทำลายสุขภาพเธออย่างรุนแรง ความรักที่เร่าร้อนมักอยู่ไม่นาน เบลกทิ้งเธอไปหาแฟนเก่า ทำให้เอมี่พังไม่เป็นท่า เธอเสียศูนย์ ดื่มเหล้ามากขึ้น ใช้ยามากขึ้น ผอมโซจากอาการบูลิเมีย หรือการล้วงคอที่เธอเป็นมานาน ชีวิตเธอดิ่งเหว ครอบครัวและผู้จัดการพยายามจะส่งเธอไปบำบัด เอมี่ไม่ได้ปฏิเสธโดยตรงทันที แต่เธอบอกว่าถ้าพ่อบอกให้ฉันไป ฉันจะไป สำหรับเธอคำของพ่อยังสำคัญที่สุดเสมอ และเธอหวังให้ผู้เป็นพ่อช่วย แต่พ่อของเธอกลับพูดว่า ลูกอาจจะไม่จำเป็นต้องไปนะ ประโยคนั้นกลายเป็นตำนานในเวลาต่อมา มิชได้เล่าว่า เขาหมายถึงตอนนั้นเขายังไม่คิดว่าเอมี่ถึงขั้นต้องเข้าโปรแกรมจริงจัง แต่สำหรับเอมี่ ประโยคนี้คือการปิดประตูเดียวที่เธอหวังจะให้ใครสักคน พาเธอเข้าหาการรักษา เอมี่หยิบมันมาและเขียนเพลง Rehab ที่เปลี่ยนชีวิตเธอและโลกทั้งใบ
They try to make me go to rehab. I say no, no, no.
พวกเขาพยายามส่งฉันไปบำบัด แต่ฉันบอกว่าไม่ ไม่ ไม่ เอมี่เปลี่ยนความเจ็บปวดทั้งหมดจากการอกหัก กลั่นมันออกมาเป็นอัลบั้มที่สอง Back to Black ในปี สองพันหก อัลบั้มนี้คือผลงานชิ้นเอกแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เธอบินไปนิวยอร์กทำงานกับมาร์ค รอนสันและได้ซาวด์แบบเกิร์ลกรุ๊ปยุค หกสิบ ที่สมบูรณ์แบบ ทุกเพลงคือไดอารี่ที่เปื้อนน้ำตาและควันบุหรี่ You Know I'm No Good คือการยอมรับว่าตัวเองไม่ดีพอ
You know that I'm no good.
และ Back to Black คือการกลับไปสู่ความมืดมิดเมื่อเขาจากไป
We only said goodbye with words. I died a hundred times.
อัลบั้มนี้ดังเป็นพลุแตก มันส่งให้เอมี่ ไวน์เฮาส์กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกในชั่วข้ามคืน
เมื่อเธอเริ่มโด่งดัง เบลกก็กลับมา และครั้งนี้เอมี่จะไม่ยอมปล่อยเขาไปอีก ในปี สองพันเจ็ด ทั้งคู่หนีไปแต่งงานกันที่ไมอามี่ เอมี่ได้ทุกอย่างที่เธอต้องการ ทั้งคนรัก ชื่อเสียง และเงินทอง แต่ก็แลกกับการมีสื่อเป็นเงาตามตัว มีปาปารัสซี่ตามติดชีวิตเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภาพลักษณ์ของเอมี่เปลี่ยนไป เธอทำทรงผมรังผึ้งสูงขึ้น อายไลเนอร์หนาขึ้น รอยสักเพิ่มขึ้น และร่างกายก็ผอมลง เธอและเบลกกลายเป็นคู่รัก codependent พึ่งพากันและกันในทางที่ผิด พวกเขาเสพยาและทะเลาะกันออกสื่ออย่างไม่สนสายตาใคร ภาพที่ทั้งคู่ออกมาจากโรงแรมในลอนดอนด้วยสภาพเมาหมาย เสื้อผ้าเปื้อนเลือด กลายเป็นภาพจำที่ช็อกโลก ในยุคนั้นแทบจะไม่มีวันไหนที่ชื่อของเธอไม่อยู่บนแท็บลอยด์อังกฤษ ไม่ว่าในฐานะอัจฉริยะด้านดนตรี หรือตัวปัญหาที่กำลังพังต่อหน้าสาธารณะ ปี สองพันแปด คือปีที่ขัดแย้งที่สุดในชีวิตเธอ เอมี่ถูกปฏิเสธวีซ่าเข้าอเมริกาในตอนแรก เพราะคดียาเสพติด แต่เธอก็ยังได้ขึ้นแสดงในงานประกาศรางวัลแกรมมี่อวอร์ดผ่านดาวเทียมจากลอนดอน และในคืนนั้น เพลง Rehab ได้ชนะรางวัลเพลงแห่งปี และ Back to Black ชนะอัลบั้มป๊อปยอดเยี่ยม และตัวเธอเองก็คว้ารางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม
Goes to Amy Winehouse.
เอมี่กวาดไป ห้า รางวัลแกรมมี่ในคืนเดียว มันคือจุดสูงสุดในอาชีพ แต่ในขณะที่เธอรับรางวัล เธอก็ยังตะโกนบอกคนทั้งโลกว่า For my Blake ซึ่งตอนนั้นติดคุกอยู่
For my Blake, my Blake incarcerated, and for London, this is for London.
มันคือภาพของความสำเร็จที่ยืนอยู่บนความเปราะบางอย่างที่สุด
หลังจากที่ได้แตะความสำเร็จที่สูงที่สุดของวงการ จากนั้นชีวิตของเธอก็มีแต่ขาลง เธอหย่าขาดกับเบลคในปี สองพันเก้า และเธอก็ไม่สามารถสลัดเขาออกจากชีวิต หรือสลัดยาเสพติดและเหล้าออกไปได้ เธอพยายามจะกลับมาทำเพลง พยายามจะไปพักผ่อนที่เกาะเซนต์ลูเซีย แต่เธอก็หนีตัวเองไม่พ้น ตลอดช่วงปลายยุค สองพัน เอมี่ต้องต่อสู้กับหลายศึกพร้อมกัน ทั้งแอลกอฮอล์ ยาเสพติด และโรคบูลิเมีย ที่ทำให้เธออ่อนแอกว่าคนทั่วไป แพทย์เตือนว่าเธอมีปัญหาเกี่ยวกับปอดจากการสูบบุหรี่และแคร็ก ตอนนี้ร่างกายของเธอรับอะไรได้ไม่เหมือนคนธรรมดาอีกแล้ว จนกระทั่ง หายนะที่เบลเกรดประเทศเซอร์เบีย ปี สองพันสิบเอ็ด เอมี่รับงานทัวร์ยุโรป แต่ในโชว์แรก เธอเมา เมาจนยืนไม่ไหว ร้องเพลงไม่ได้ เธอเดินไปกอดนักดนตรีและร้องไห้ จนถูกคนดูโห่ไล่ลงจากเวที มันคือภาพที่บีบหัวใจแฟนเพลงทั่วโลก คลิปนั้นกลายเป็นไวรัลแห่งความอัปยศ ทัวร์ที่เหลือถูกยกเลิกทั้งหมด และไม่มีใครรู้เลยว่า นั่นจะเป็นการแสดงครั้งสุดท้ายของเธอ ไม่กี่สัปดาห์หลังเหตุการณ์ที่เบลเกรด คืนที่โลกเห็นเธอพยายามร้องเพลง ทั้งที่แทบยืนไม่ไหว เอมี่พยายามเลิกดื่มเองแบบหักดิบ เพื่อพิสูจน์ว่าเธอควบคุมชีวิตตัวเองได้ แต่มันเป็นการต่อสู้ที่เธอไม่ควรต้องสู้เพียงลำพัง ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันสิบเอ็ด แม้ลอนดอนเงียบงันผิดปกติ และเธอดื่ม ดื่มมากเกินไป แอนดรูว์ มอริส การ์ดที่อยู่กับเอมี่เป็นคนสุดท้ายในคืนนั้น เล่าว่าเอมี่อารมณ์ดีมากๆ เธอหัวเราะ พูดเล่น และดูเหมือนจะกลับมาเป็นตัวเองได้อีกครั้ง ไม่มีใครรู้ว่าเสียงหัวเราะนั้น จะเป็นเสียงสุดท้าย วันรุ่งขึ้น เธอถูกพบว่าไม่หายใจอยู่บนเตียง ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของเธอสูงถึงระดับที่ทำให้เสียชีวิตได้ ในวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี เธอกลายเป็นสมาชิกของ The twenty-seven Club หรือตำนานที่ศิลปินชื่อดังมักจะจากไปในวัย ยี่สิบเจ็ด เช่นเดียวกับเคิร์ตโคเบน จิมมี่เฮนดริกซ์ และเจนิส จอบลิน แต่สำหรับคนที่รักเธอ เธอไม่ได้ตายเพราะเหล้า เธอตายเพราะความเศร้าที่ไม่มีใครช่วยแบกไปด้วยเลย รายงานชันสูตรชี้ชัด ว่าในร่างกายของเอมี่วันนั้น มีเพียงแอลกอฮอล์ในปริมาณที่สูงเกินระดับที่ร่างกายจะรับไหว และการที่เธอเพิ่งพยายามหยุดดื่มมาก่อนหน้านั้นทำให้การกลับไปดื่มหนักในคืนเดียวเป็นเหมือนการช็อกระบบร่างกายของเธอเอง โลกได้เสียศิลปินคนหนึ่ง แต่เด็กผู้หญิงจากเซาท์เกตได้เสียโอกาสที่จะมีชีวิตที่เธอคู่ควร หลังการจากไปของเอมี่ ไวน์เฮาส์ เสียงของเธอกลับยิ่งดังขึ้น อัลบั้มของเธอกลับมาทะยานขึ้นชาร์ตทั่วโลก ดังจนโลกต้องหยุดฟังอีกครั้ง คนเริ่มเข้าใจว่า เสียงที่ฟังดูทรงพลังและลึกซึ้งนั้น จริงๆ แล้วเกิดจากความเจ็บปวดที่ลึกจนพูดออกมาไม่ได้ เธอเลยร้องมันออกมาแทน ศิลปินรุ่นหลังนับไม่ถ้วน อเดล เลดี้กากา ลานาเดลเร ล้วนบอกว่าเอมี่คือแรงบันดาลใจ เธอคือผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่กล้าทำให้ดนตรีโซลกลับมามีหัวใจอีกครั้ง วันนี้แม้เอมี่จะไม่อยู่แล้ว แต่ทุกครั้งที่เพลงของเธอขึ้นต้น เราจะได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต่อสู้กับโลก ต่อสู้กับความเหงา และต่อสู้กับตัวเอง ด้วยอาวุธเพียงอย่างเดียว เมื่อฟังให้ดี เราจะได้ยินบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าดนตรี คือเสียงของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่อยากถูกเข้าใจสักครั้ง นั่นคือเหตุผลว่าทำไม เธอถึงกลายเป็นตำนาน และโลกจะไม่มีวันลืมเสียงที่ทั้งทรงพลังทั้งลึกซึ้งที่มาจากผู้หญิงที่เศร้าที่สุด อย่างเอมี่ ไวน์เฮาส์
You go back to her and I go back.